Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเออสอนคลิป สอนทำคลิปแบบที่ต้นคลิปนะครับ ขั้นแรกก็หาเพลงแล้วก็มาร์กจังหวะให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
จากนั้นก็ใส่รูปครับ นะครับ ก็เลือกรูปที่จะมาใส่นะฮะ ก็ผมจะเอาเป็นนี่แล้วกันนะครับ ผมจะเอารูปเดิมนะครับ แล้วก็บวกไปให้เต็มจังหวะนะฮะ กดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตัดไป โอเค เหลือรูปสุดท้าย เนี่ยครับ จะได้แบบนี้
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
โอเค ทีนี้ท่อนท่อนแรกนะครับ ก็มันจะเป็นท่อนที่แบบรอจังหวะที่จะเข้าท่อนเฉยๆ เพราะฉะนั้นก็ ใส่เข้าไปที่ อ่า อันไหนวะ อันนี้มั้ง ไม่ใช่ ที่นี่ครับ this เอ่อ ท่าน warp นะครับ แล้วก็กดที่ไปที่ เอ่อ ตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ไทยตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็บวกเข้าไปครับ แล้วก็เปิดตรง mirror นี่ครับ ต่อมาก็ใส่ เอ้ย กดไปที่ตรง move and transform นะครับ แล้วก็กด oscillate นะครับ แล้วก็ปรับอันแรกนะครับ เป็นศูนย์องศา อันที่สอง magnitude นี่ครับ mark ครับ กดมาตรงนี้นะ แล้วก็เลื่อนไปข้างหลังครับ อันแรกก็จะใช้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะให้มันแบบเอ่อขึ้นลงมากแค่ไหนประมาณนี้ ปรับ แล้วก็มาปรับ frequency เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ฮะ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง อ่า
Hey, girl, you have a perfect.
ประมาณนี้ อาจจะปรับกราฟนะครับ กดตรง magnitude นะ กดตรงกราฟ แล้วก็ปรับกราฟอะไรนิดหน่อยนะฮะ แบบนี้ ต่อมานะครับก็คือแสงนะครับ กดไปที่ Color and Light นะครับ แล้วก็หา Exposure Gamma นะครับ Mark นะครับ มันจะเป็น Exposure ตรงนี้นะครับ กด Mark แล้วก็เลื่อนไปข้างหลัง มาอีกอันหนึ่งแล้วปรับเป็นหนึ่งฮะ ปึ๊บแบบนี้ มาได้แบบนี้ ทีนี้เราปรับให้มันไวหน่อย ปรับกราฟประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราเอาจะเอาเป็นจังหวะส่งนะครับ ส่งที่จะไปจังหวะต่อไป ผมจะเอาเป็นให้มันแบบเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นมาที่ Pull Size นะครับ นะครับ Pull Size นะครับ จะใช้ยากหน่อย เพราะฉะนั้นตามผมนะ Frequency ปรับต่ำสุดเลยครับ แล้วก็จะใช้ให้มันเล็กลงก็คืออันนี้นะครับ ชิง เพราะฉะนั้นต้อง เอ่อ ทำไงวะ หนึ่ง ปรับตรงนี้นะครับ ให้เป็นหนึ่ง อ่ะ นี่ศูนย์ หาตรงกลางของจังหวะนะฮะ แบบนี้ อุ้ย ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ อ่ะฮะ นี่เป็นศูนย์ใช่ไหม เออ ไอโกนี่ ไม่เกี่ยวฮะ ลบทิ้ง ทีนี้ อ่ะ ปรับนี่เป็นหนึ่งนะ แล้วก็มาเป็นศูนย์แบบนี้ อะไรเนี่ย ลบทิ้ง จากหนึ่งมาเป็นศูนย์แบบนี้ มันเล็กลงแล้ว แล้วก็มาปรับ starting phase นะครับ ให้มันเล็กลงเท่าที่ต้องการนะฮะ อ่ะ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน จากนั้นที่เหลือ ก็ขึ้นอยู่กับไอ้นี่แหละครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะปรับไอ้นี่มาสักประมาณนี้ ให้มันแบบนี้ อ่ะ
Hey, girl, you have a perfect.
อ่ายุบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะได้ประมาณนี้ก็คืออันแรกเป็นนี่ครับ ปรับต่ำสุด อันนี้ก็จะมาตรงกลางให้นี้เป็นหนึ่งแล้วก็ไล่ลงมายันศูนย์แล้วก็ปรับเอ่อ glow ให้เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับไอ้นี่ให้มันเล็กเท่าที่ต้องการนะฮะ ผมเอาสักสี่สิบก็พอ ต่อมาผมจะใส่สวิงไปงั้นแหละ ใส่ไปงั้นแหละนะครับ ปรับ angle หนึ่งเป็นสององศานะครับ ปรับ angle สองเป็นลบสององศา แค่นี้พอ อ๋อ ใช่ครับ อย่าเพิ่ง เอาสวิงนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นะฮะ frequency ของสวิงเป็น หนึ่งจุดห้า
Hey, girl, you have a
อ่ะ สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วย motion blur นะครับ motion blur จะอยู่ตรง blur นะครับ กดตรง motion blur นะครับ แล้วก็บวกเข้าไป ต้องปรับอะไรฮะ
Hey, girl, you have a perfect body.
เราได้ท่อนแรกแล้ว ทีนี้เรามาทำท่อนสอง ท่อนสองเนื่องจากอันนี้ยุบยุบเล็กลงมานะครับ ท่อนต่อไปก็ต้องใหญ่แล้วค่อยมาเล็กนะฮะ ขั้นแรกก็จะไปที่ Resolution Warp แล้วก็เลื่อนลงมาหา Tile นะครับ แล้วก็บวกเข้าไปนะฮะ แล้วก็บวก Oscillate นะครับ Oscillate อันนี้เป็นศูนย์องศา ปรับอันนี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ Magnitude อ่า ตามใจครับ ผมจะใช้สัก สองร้อย ก็ได้ อ่า ผมใช้สัก สองร้อย นะ แล้วก็มาที่ มาที่ เอ่อ Pool Size ก่อนละกัน เนื่องจากมันส่ง มันส่งมาแบบเล็กลงมาใช่ไหม เราก็ต้องเอาให้มันใหญ่ก่อน เพราะฉะนั้นปรับครับ คล้ายๆกัน ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้ปรับให้เป็นหนึ่งนะฮะ เนื่องจากเราจะปรับใหญ่เราต้องใช้ glow นะครับ เอ่อ mark นะครับ แล้วก็ปรับให้มันใหญ่นะฮะ ปรับสองไปเลยนะฮะ แล้วก็ mark อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นหนึ่งนะฮะ คือแบบนี้ แล้วก็จังหวะอันต่อมาก็เป็นสองนะครับ เราจะขยายให้มันทำง่ายๆ อันนี้คือ อันนี้คืออันที่สอง อันนี้คือที่ปรับเป็นสองนะ ก็คือ สอง หนึ่ง แล้วก็สอง เข้าใจไหม เลื่อนตรง เลื่อนตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดนะครับ แบบนี้ ทีนี้ถ้าอยากให้มันใหญ่ก็เราก็มาปรับตรงนี้ครับ starting phase นะฮะ ประมาณนี้ ผมจะปรับคล้ายๆกันคือ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาปรับกราฟของ glow นะครับ กราฟก็จะประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาที่ Full Size นะครับ ยังอยู่ Full Size อยู่นะ แล้วก็กดตรงจุดสามจุดครับ แล้วก็กด Duplicate นะครับ มันก็จะเป็น Full Size สองอัน มันก็จะประมาณนี้ อ่า ทีนี้ก็ใส่สวิงครับ สวิงก็แน่นอนเหมือนเดิมฮะ ก็คือ นี่เป็นสอง นี่เป็นลบสอง frequency หนึ่งจุดห้า อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่แสงครับ ก็คือกดมาที่นี่ เอ่อ Add Effect แล้วก็กด Color Light แล้วก็ Official Gamma ครับ Mark แล้วเลื่อนไปด้านหลัง Mark อันหน้า แล้วก็ปรับเป็นหนึ่งครับ ประมาณนี้ แล้วแสงก็ เอ้ย แล้วกราฟก็ปรับประมาณนี้ครับ เสร็จ ต่อมาก็ใส่อันสุดท้ายครับ motion blur ปิดท้ายนะฮะ ประมาณนี้ก็จะเสร็จแล้วท่อนแรก ต่อมามันส่งใหญ่มานะครับ เราต้องรับด้วยเล็กมาใหญ่นะฮะ ก็ง่ายๆ ง่ายที่สุดเลยก็คือ copy effect มาครับ copy จากท่อนแรกมา มาวางท่อนสอง แบบนี้ และแน่นอนมันจะซ้ำ effect นะครับ ซึ่งเราจะต้องมาแก้ไข effect นะครับ หลังจากที่เราอันนี้มาแล้ว ทุกอย่างจะเหมือนกัน เราจะปรับแค่ full size นะครับ ลบ full size ไปอันหนึ่งครับ แล้วก็มาปรับที่ full size อีกอันหนึ่ง ทีนี้ ลบ ลบ glow ทั้งหมดเลยครับ ปรับ ปรับ glow ให้เป็นหนึ่งทั้งหมดฮะ ปรับ glow ให้เป็นหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็มาปรับที่ เอ่อ shrink หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ mark ตรงกลางครับ แบบนี้ อันหน้า อัน mark ข้างหน้า แล้วก็ปรับลดลงครับ ผมไม่แน่ใจนะ ผมปรับศูนย์ก่อนแล้วกัน แล้วก็มาปรับที่ starting phase นะครับ แล้วก็ดูว่ามัน เอาให้มันเล็กๆนะครับ ถ้ามันดูลำบากเราปิด motion blur ไปก่อนครับ กดตรงลูกตาตรงนี้นะ แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องเล็กมากเกินนะครับ เพราะว่าเราจะต้อง copy มันอยู่ดี อ่า อ่า ประมาณหนึ่งละกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง เอ้ย ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ โอ้ มันดูยัง มันยังดูใหญ่อยู่เลย เออ ปรับใหม่ครับ เป็นเอาอันนี้สัก เอ่อ เท่าไหร่ดีวะ เก้าสิบละกันครับ แบบนี้ สำหรับไอ้นี่ ทีนี้เรามาปรับกราฟ กราฟของอันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าใช้เพลงอื่นน่าจะคนละกราฟกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเสียงนี้ก็น่าจะใช้ประมาณนี้ อ่า ก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ก็มาบวก full size นะครับ ก็คือกดตรง full size นั่นแหละ แล้วก็มา duplicate มันนะฮะ ปึ๊บ ก็จะได้ full size มาสองอัน เลื่อนขึ้นมาครับ กดตรงขีดสามขีดนะ แล้วก็เลื่อน กดค้าง กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมา ให้มันอยู่สูงกว่า motion blur นะครับ นะครับ แล้วก็กดเปิด motion blur ได้ก็จะประมาณนี้
Body with a perfect smile. Perfect.
จากนั้นท่อนต่อไปนะครับ เรารับด้วยขยาย เราเล็กลงใช่ไหม รับด้วยขยายใหญ่ก็เราก็ก๊อปอันแรกมาวางได้เลยครับ ประมาณนี้ ก็ได้แบบนี้ ฟึบ ฟึบ แล้วท่อนต่อไปแน่นอนครับ มันก็เหมือนกันแค่สลับกันนะครับ ก๊อปของท่อนที่สองมาแล้วก็วางได้เลยครับ ประมาณนี้อ่า ประมาณนี้นะครับ เราดูตั้งแต่ต้นเลยนะ
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
ทีนี้ เนื่องจากเพลงนี้นะครับ มันจะมีท่อนว่า smile นี่ครับ
A perfect smile.
นะครับ perfect smile นะครับ เราหาท่อนนั้นให้เจอนะครับ แล้วก็
With a perfect smile.
แล้วก็มาครับ นี่คือท่อนของ smile นะ
A perfect smile. Perfect.
ใช่ครับ ทีนี้ มาเฉยๆนะครับ แล้วก็มาที่ mark นะครับ แล้วก็กดตรงท่อนที่มี mark นั้น กดตรง move and transform กดตรงนี่ครับ อันที่สามนะฮะ mark อันแรก มาอันแรกก็ปล่อยไว้เป็นอันแรกนะครับ แล้วก็มา mark ที่สอง แล้วก็ปรับขยายใหญ่ให้เห็น ให้เห็นปากนะครับ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้ก็ปรับกราฟประมาณนี้นะครับ แค่แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว perfect smile อ่ะเอาใหม่นะครับ
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว ก็สามารถที่จะ เอ่อ export ได้เลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้